สวัสดีเจ้าชายและแม่มดทุกๆท่าน วันนี้ Blind Channel ขอเสนอ Release That Witch ปล่อยแม่มดคนนั้นซะ บทที่ หกสิบห้า ลางร้าย ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเสียงแตรดังมาแล้วหลายครั้งส่วนใหญ่เป็นกรณีที่สัตว์อสูรบุกโจมตีเมืองชายแดนทีละหลายสิบตัวซึ่งกองพลเรือนรู้วิธีรับมือกับสถานการณ์นี้ดี อยู่แล้ว ดังนั้นโรแลนด์จึงไม่ตกใจเขาสั่งหยุดการฝึกกลางคันให้เวนิสและไลนิ่งกลับไปพักผ่อนในปราสาทให้อนาพานาหน้าไปรอคนเจ็บที่หน่วยพยาบาลส่วนเขา กับไนติงเกลรีบไปที่กำแพงเมือง แต่ไลนิ่งแย้งว่าหม่อมชนี้เป็นนักผจญภัยแท้ๆมาเหยียบดินแดนตะวันตกก็นานแล้วแต่ยังไม่เคยเห็นสัตว์อสูรบุกมาครั้งละมากๆเลยพูดไปก็น่าละอายใจนัก ดังนั้นหม่อมฉันขอไปด้วยเพคะ โรแลนด์ปฏิเสธข้อโต้แย้งอีกฝ่ายโดยไม่ลังเลทั้งยังสั่งให้เวนิสคอยดูไลนิ่งให้ ได้อย่าให้เธอออกไปเพ่นพ่านตอนที่สัตว์อสูรบุกโจมตีเด็ดขาด จากนั้นจึงหันไปมองไนติงเกลฝ่ายหลังพยักหน้าแล้วเข้าไปคว้ามือโรแลนด์ เปิดโลกแห่งหมอกมายามุ่งหน้าไปยังกำแพงเมืองทันทีนับตั้งแต่รู้ว่าไนติงเกลสามารถนำสิ่งที่สัมผัสเข้าหมอกมายาด้วยได้โรแลนด์ก็หลงไหลการเดินทางด้วยวิธีนี้มากทะลุสิ่งกีดขวางข้ามผ่านภูมิประเทศเดินหนึ่งก้าวก็ไปได้ไกลหลายเมตร นั่นทำให้เขารู้สึกเบิกบานจากความเป็นอิสระพอสมควร เมื่อถึงเชิงกำแพงเมืองโรแลนด์ก็ก้าวออกจากหมอกมายาในมุมลับตาคน แล้วเดินไปที่แนวป้องกันเพียงลำพัง ทุ่งกว้างไกลออกไปขาวโพลนไปด้วยหิมะเขาไม่เห็นภาพกองทัพสัตว์อสูรบุกมาอย่างที่คิดดีหรือว่าเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นไม่ได้มีแค่เขาเท่านั้นที่คิดอย่างนี้ กองพลเรือนที่ทยอยกันเข้าประจำที่ก็กำลังถกเถียงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เจ้าชายเจอตัวขวานเหล็กแล้วแต่กลับเห็นเขากำลังมองไปไกลๆด้วยสีหน้าเคร่งขรึมในมือยังกำแตรเขาสัตว์แน่น เจ้าเป็นคนเป่าแตรหรือพะยะค่ะฝ่าบาททอดพระเนตรตรงนั้นสิพะยะค่ะเสียงของเขาแหบกว่าปกติมากเจ้านั่นมาแล้ว เจ้านั่นหรือโรแลนด์มองไปไกลๆก็เนตจุดสีดำๆรางๆที่สุดสายตาแม้ว่าอยู่ท่ามกลางพื้นหลังสีขาวปลอดก็ยังสังเกตเห็นได้ยาก ตามกฎแล้วพวกเขาจะเป่าแตรเขาสัตว์เฉพาะสถานการณ์ที่ประเมินแล้วว่า กองลาดตระเวนไม่สามารถรับมือได้เท่านั้นแต่ขวานเหล็กเป็นนายพรานผู้มาก ประสบการณ์ย่อมต้องมีเหตุผลของตัวเองแน่นอน เป็นพันผู้สมพยะค่ะเขากลืนน้ำลายเมื่อหกปีก่อนกระหม่อมเคยพบ เจ้าตัวนี้ อย่างนั้น หรือโรแลนด์ย่นคิ้วตามหลักแล้วสัตว์อสูรควรจะตายไปตั้งตอนที่ บุกป้อมปราการลองซองแล้ว พวกมันไม่มีปัญญาไม่สามารถคิดได้ว่าควรล่าถอยไปก่อนป้อมปราการลองซองยังไม่เคยถูกตีแตกทว่ามันกลับไม่ตายซ้ายังมีชีวิตอยู่ต่อมาได้ถึงหกปีเขาชักจะสังหรณ์ใจไม่ดีขึ้นมาเสียแล้ว แต่ว่ามันอยู่ไกลขนาดนี้เขามองเห็นเพียงจุดสีดำๆรางๆเท่านั้นในขณะที่ ขวานเหล็กกลับจำแนกประเภทของมันได้อย่างชัดเจน สายตาของเขาไม่ธรรมดาจริงๆหรือว่าบางที่เขาอาจจะมองผิดไปเจ้าชายคิด สัตว์อสูรไม่ปล่อยให้โรแลนด์รอนานมันขยับเข้าใกล้กำแพงเมืองมากขึ้นทุก ที่ไม่นานนักทุกคนก็เห็นศัตรูซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัวนี้ รูปร่างของมันไม่ได้ใหญ่ยักษ์ย้ายเหมือนพันธุ์ผสมที่เจอคราวก่อนมองเผินๆคล้ายสัตว์ตระกูลแมวขนาดใหญ่แต่ที่หลังของมันมีปีกอยู่หนึ่งคู่เวลาไม่ใช้งานจะเก็บ แนบลำตัวสองด้านส่วนหัวมีลักษณะคล้ายสิงโตและมีตาสองคู่ ถ้าหากตาคู่ที่สองไม่ได้มีไว้เพื่อประดับหลักก็ต่อให้ไม่ต้องหันหลังมองมันก็ สามารถรู้ความเคลื่อนไหวด้านหลังได้ คาร์เตอร์กับเหล่านายพรานบรรจุกระสุนปันเรียบร้อย เตรียมพร้อมต่อสู้กับ ศัตรูเต็มที่ ทว่าพันธุ์ผสมหัวสิงโตไม่ได้บุกตรงเข้ามา มันหยุดฝีเท้าอยู่นอกระยะยิงของ ธนูแล้วกวาดตามองไปรอบทิศทาง ระยะนี้อยู่ในระยะยิงของปันคาบศิลาแต่โอกาสที่จะยิงถูกแทบเป็นศูนย์ ไม่นานนักมันก็กระโดดไปด้านซ้ายแล้วสยายปีกออกทำให้ลำตัวที่ใหญ่โต ของมันขยับบินขึ้นมาได้ เหมือนอย่างที่ขวานเหล็กเคยบอกไว้จริงๆมันสามารถบินหรือร่อนได้ใน ระยะใกล้ๆหลังจากบินข้ามสิ่งกีดขวางมาแล้วสัตว์อสูรพันธุ์ผสมก็วิ่งไปยังจุดที่ไม่มี คนป้องกันบริเวณปลายกำแพงฝั่งตะวันตกอย่างรวดเร็ว โรแลนด์ร้อนใจมากลางสังหรณ์เป็นจริงแล้วมันสามารถประเมินนี้จัดออนจุด แข็งของศัตรูจากการสังเกตและเลือกโจมตีบริเวณที่อ่อนแอได้เรื่องนี้พิสูจน์ สติปัญญาของมันได้อย่างชัดเจน นี่คือสิ่งที่สัตว์ป่าทั่วไปไม่มีแม้บางครั้งพวกมันจะเลือกโจมตีจุดอ่อนของ เหยื่อเหมือนกันแต่นั่นเกิดจากสัญชาตญาณที่ถ่ายทอดต่อๆกันมานับพันนับหมื่นปี เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่รู้จักพวกมันจะตัดสินอะไรไม่ได้เลยยิ่งการ วิเคราะห์เป้าหมายหลายๆ ตำแหน่งพร้อมกันแล้วยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ มีปัญญาหมายความว่าอย่างไรมีนุษย์อาศัยสมองอันปราดเปรื่องและความ อดทนอันยอดเยี่ยมไต่เต้าจากชีวิตในทั่งงูย่าอันดิบเถื่อนไปสู่จุดสูงสุดในห้วงโซ่ อาหาร โรแลนด์ไม่กล้าคิดต่อไปเลยเขากวักมือเรียกหัวหน้าอัศวินให้ตามเขาไป ส่วนนำยพรานคนอื่นๆให้ตามขวานเหล็กไปดักยิงสัตว์อสูรตัวนี้ สัตว์อสูรวิ่งมาถึงบริเวณไม่ที่มีคนแล้วก็กระโดดข้ามกำแพงอย่างง่ายดาย จากนั้นก็วิ่งไปทางเขตที่อยู่อาศัยของชาวเมืองไม่เห็นกองนายพรานอยู่ในสายตา แม้แต่น้อย เดรัจฉานโรแลนด์ด่ากองพลเรือนส่วนกำแพงที่สองตามข้ามา กองหนุนขึ้นไปรักษากำแพงชั่วคราว เวลานี้เขาไม่สนแล้วว่ากองพลเรือนเคยฝึกแทงอยู่กับที่เท่านั้นระหว่างการ เคลื่อนขบวนอาจทำให้เกิดการแตกกองแล้วถูกสัตว์อสูรจู่โจมเดี่ยวได้ คาร์เตอร์นำองครักษ์ตามติดเจ้าชายพวกเขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งทุกคน สามารถเสริมช่องโหว่ที่อาจปรากฏได้ทุกเวลาส่วนสุดท้ายของขบวนคือกองปันที่มี ขวานเหล็กเป็นผู้นำ หลังจากเข้ามาในเขตเมืองเก่าแล้วตัวอาคารบ้านเรือนก็บดบังทัศนวิสัยของ ทุกคนยิ่งเมื่อถนนมีขนาดแคบเล็กและถูกหิมะปกคลุมด้วยแล้ว คนทั้งหลายจึง เคลื่อนไหวได้อย่างลำบาก โรแลนด์ไม่กล้าสั่งแยกกองกันออกตามหา จึงได้แต่เดินทะลุตรอกซอยที่ไขว้ กันไปมาหวังจะเจอร่องรอยของสัตว์อสูรโดยไวที่สุด เขานึกเสียใจที่ไม่ได้พาไลท์นิ่งมาด้วยหากมีแม่มดช่วยดูอยู่บนท้องฟ้า พวก เขาคงไม่ต้องวิ่งวุ่นไปมาอย่างไร้จุดหมายเหมือนแมลงวันถูกเด็ดหัวอย่างนี้ หลังจากตามหาอยู่สักครู่พวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของชาวเมืองดัง มาจากตรอกลึก ขบวนคนรีบเปลี่ยนทิศทางมุ่งหน้าไปยงต้นเสียงอย่างรวดเร็ว โชคดีที่สมาชิกกองพลเรือนส่วนใหญ่เป็นชาวเมืองในเขตเมืองเก่าหลังจาก แน่ใจจุดหมายแล้วพวกเขาก็ทะลุซอกเล็กๆหรือแม้กระทั่งมุดเข้าสวนหลังบ้านคนใน บริเวณนั้นอย่างคุ้นเคย ตอนที่มาถึงที่เกิดเหตุนั้นโรแลนด์เห็นคนคนหนึ่งถูกกัดตัวขาดเป็นสองท่อน อวัยวะภายในกระจายเกลื่อนพื้นเสียชีวิตแล้วอย่างแน่นอน สวรรค์ นี่มันฟอกนี่ข้ารู้จักเขา บัดซบมันนี่ไปแล้วหรือ ระวังทางขวานั่นทันใดนั้นก็มีคนตะโกนขึ้น ยังไม่ทันขาดคำเงาดำเงาหนังก็ฉายวาบออกมาจากบ้านไม้ทางขวามือเศษ ไม้ปลิวกระเด็นไปทุกทิศทางสัตว์อสูรพุ่งทะลุกำแพงบ้านไม้ออกมา แล้วกระโจนเข้า มาในกลุ่มคนที่ยังไม่ทันเตรียมการป้องกันมันใช้กรงเล็บหน้ากดตัวสมาชิกกองพล เรือนคนหนึ่งแล้วอาป้ากักดะทันที ขวานเหล็กตั้งสติได้ก่อนใครเขาอยากจะยกปันยิงแต่พบว่ากองพลเรือนที่ แต่คือได้ปิดทางสัญจรในตรอกหมดแล้วเข้าหาโอกาสยิงเหมาะๆไม่ได้จึงได้แต่เดิน เบียดฝูงชนมุ่งหน้าไปทางเป้าหมายทีละก้าวก้าวนายพรานคนอื่นๆก็ประสบปัญหาแบบเดียวกันพวกเขาพากันหนีบปันไว้ใต้ รักแร้แล้วกระโดดเกาะชายคำปีนขึ้นหลังคาบ้านไปอย่างรวดเร็ว พันผู้สมไม่สนใจทวันที่พุ่งแทงเข้ามาแม้แต่น้อยมันกางปีกปัดป้องกันแทง อันสับสนวุ่นวายของฝูงชนขณะที่มันกำลังจะกระโดดหนีไปพร้อมกับร่างอาบเลือด ของเหยื่อที่อยู่ในปากนั้นเสียงปันก็ดังขึ้น ละอองเลือดสีดำพลันพุ่งออกมาจากตัวพันผู้สมหลายจุด พันผู้สมถูกยิงด้วยลูกตะกั่วก็คำรามอย่างเดือดดาลมันสะบัดเหยื่อที่อยู่ใน ปากทิ้งแล้วสยายปีกจะกระโจนใส่นายพรานที่อยู่บนหลังคำ จังหวะนั้นเองขวานเหล็กเบียดออกมาจากฝูงชนได้พอดีเขาจ่อปันใส่หน้า สัตว์อสูรอย่างรวดเร็วแล้วเหนี่ยวไกทันที การจ่อยิงชนิดติดหน้าขนาดนี้ย่อมไม่มีโอกาสพลาดแก๊สจำกัดดินปันกระจาย เข้าจมูกสัตว์อสูร กระสุนที่พุ่งออกจากลำกล้องไม่ลดความเร็วลงมันเจาะเข้าดวงตา ฝ่ายตรงข้ามแล้วทะลุไปถึงสมอง สัตว์อสูรพันธุ์ผสมตัวแข็งไปทั้งร่างก่อนจะหงายหลังล้มลงกับพื้น บทที่ หกสิบหก สงครามแห่งเฮอร์มีส หนึ่ง สายฝนเย็นช่ำโปรยลงมาชะล้างกลิ่นคาวเลือดในเมืองศักดิ์สิทธิ์ใหม่อลิเซีย ที่กำลังถือดาบหอบหายใจอย่างแรง เธอไม่ได้เพิ่งเข้าร่วมสงครามปกป้องเฮอร์มิสเป็นครั้งแรกแต่เธอก็ไม่เคยคิด ว่าเมืองศักดิ์สิทธิ์ใหม่ก็อาจมีวันแตกพ่ายได้เหมือนกัน กำแพงเมืองถึงคราวล่มสลายแล้ว อลิเซียไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวหวัดนี้มาก่อนพันธุ์ผสมลักษณะ เหมือนแมลงขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินแล้วแนบลำตัวกับผาหน้าแข็งกรงเล็บแหลม ของมันเจาะเข้าผิวกำแพงราวกับตะขอมันค่อยๆไต่ขึ้นยอดกำแพงอย่างช้าๆในขณะ ที่ลำตัวของมันยังโผล่ขึ้นจากพื้นดินไม่หมด ลำพังแค่ตัวใหญ่อย่างเดียวยังพอทำเนาแต่ใครจะไปคิดว่าสัตว์ประหลาดตัว นี้จะอ้าปากขนาดใหญ่แล้วคายสัตว์อสูรพันธุ์ผสมออกมาอีกจำนวนมากผู้คนบน กำแพงพลันแตกฮือ กองทัพที่เคยเป็นระเบียบเรียบร้อยถูกสัตว์อสูรโจมตีจนเละเทะกองกำลัง พิพากษาแนวหน้าของอลิเซียก็แตกกระเจิงเหมือนกัน เธอมองดูเพื่อนร่วมสงครามถูกสัตว์อสูรกลืนกินไปต่อหน้าต่อตาโดยที่ทำ อะไรไม่ได้เลยเลือดคนอุ่นๆ กับเลือดสีดำของพวกสัตว์ประหลาดไหลผสมกันไปตาม ร่องพื้นหิน จากนั้นเสียงสัญญาณสั่งถอยก็ดังขึ้นเครื่องขวางหินของเมืองศักดิ์สิทธิ์เริ่ม ทำงานหินแกรนิตขนาดครึ่งตัวคนร่วงลงมาจากฟ้าโดยไม่สนว่าบนกำแพงยังมีคน ของตัวเองและกองทัพของอาณาจักรอีกจำนวนมาก อลิเซียจำได้เพียงว่าหินก้อนหนังก็ระแทกใส่หัวหน้ากองดูชาโต้ซึ่งอยู่ข้างๆ เธอพอดี เธอลุกขึ้นมาจากพื้นแล้วจึงเห็นร่างของเขาฝังจมลงไปกับแผ่นหินที่แตกเป็น ร่องพร้อมกับชุดเกราะลำตวัดราวกับกระดาษที่ยบย่านไส้ไหลออกมาจากรอยแตกที่ ท้องเลือดสดๆที่ยังขึ้นไอรอนไหลรวมกันนี้เป็นแอ่งอยู่ใต้ร่างเขา หากเธอไม่ได้กระโดดหลบตอนที่หินร่วงลงมาหลักก็ป่านนี้นอก็คงมีจุดจบเหมือน เขาเธอคิด ส่วนเรื่องที่ว่าสุดท้ายแล้วเธอสามารถตีฝ่าล้อมหลายชั้นจนกระทั่งถอยลง ไปถึงเชิงกำแพงได้อย่างไรนั้นอลิเซียจำไม่ค่อยได้แล้วเสียงโหยหวนและเสียงอุทาน สาปแช่งดังขึ้นมาจากรอบกายคนทั้งหลายกวัดแก้วอาวุธเข่นฆ่ากันอย่างบ้าคลั่งดูไม่ ออกว่าพวกเขากำลังทำสงครามกับพวกสัตว์อสูรหรือว่ากับพวกเดียวกันเอง กองกำลังพิพากษาหนังกองหนึ่งร้อยกว่าคน เหลือคนที่รอดชีวิตมาได้รวมตัว เธอแล้วเพียงสิบสองคนเท่านั้น เอาอย่างไรต่อดีหัวหน้ากอง หัวหน้ากองอลิเซีย อลิเซียพลันได้สติขึ้นมาจริงสิตามระเบียบของกองกำลังพิพากษา หาก หัวหน้ากองตายในสนามรบรองหัวหน้ากองจะต้องรับตำแหน่งแทนแล้วนากองทัพ ทำสงครามต่อไป เธอกัดริมีฝากแนนก็ระทั่งได้กลิ่นคาวเลือดคลึงเต็มปากพวกเราไปที่ ประตูทิศเหนือของเมืองก่อนหากสัตว์อสูรจะโจมตีเมืองศักดิ์สิทธิ์ใหม่ก็ต้องผ่านที่ นั่น คำสั่งนี้หมายความว่าเธอจะสละเขตที่อยู่อาศัยทั้งหมดระหว่างกำแพงเมือง และเมืองส่วนในไปแต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นแล้วไม่มีที่ไหนสำคัญไปกว่าศูนย์กลาง ของศาสนจักรมหาวิหารเฮอร์มิส อันที่จริงเธอยังมีอีกคำพูดที่ไม่ได้พูดออกไปขนาดผาหน้าแข็งยังต้านทานสัตว์ ประหลาดเหล่านี้ไม่อยู่แล้วเธอกับคนที่เหลือออกสิบเอ็ดคนจะทำอะไรได้ บางทีวันนี้อาจจะเป็นวันที่เธอถวายชีวิตแก่พระเจ้าก็ได้ขอพระเจ้าโปรด เมตตาเธออธิษฐานในใจขณะเดียวกันก็ตะโกนเสียงดังกองกำลังพิพากษาสู้สุดใจ พวกเราเดินหน้า กองกำลังพิพากษาสู้สุดใจคนอื่นๆตะโกนตามอย่างพร้อมเพรียง คนสิบสองคนเดินเรียงแถวไปตามทางเล็กๆซึ่งมุ่งหน้าไปสู่ประตูทิศเหนือ เสียงต่อสู้ที่บริเวณกำแพงเมืองค่อยๆเบาลงจนกระทั่งหายไปท่ามกลางเสียงลมฝน กระทั่งมาถึงประตูทิศเหนือแล้วอลิเซียจึงเห็นว่าบริเวณหน้าสะพานชักมี ทหารพิพากษาจำนวนไม่น้อยมาร่วมตัวกันอยู่แล้วดูท่าทางทุกคนคงคิดแบบเดียวกัน นั่นทำให้เธอรู้สึกกีดขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าช่วงเวลาคับขันอย่างนี้กลับไม่มีใครชักสะพานขึ้นไปอลิเซียย่นหัวคิ้ว เดินไปหานักรบท่าทางองอาจซึ่งสวมชุดสีแดงอย่างผู้พิพากษากำหมัดทำความเคารพ ว่าท่านผู้พิพากษาข้าคือหัวหน้ากองหน้าที่สี่อลิเซียควิน ข้าชื่อทักเกอร์ทอ เป็นผู้รับผิดชอบประตูทิศเหนือลำบากเจ้าแล้ว ชาย หนุ่มพยักหน้าพวกเราตั้งหน่วยฉุกเฉินไว้ด้านหลังประตูทิศเหนือหากมีใครในกอง เจ้าได้รับบาดเจ็บก็ส่งไปที่นั่นได้ ท่านผู้พิพากษาข้าไม่เข้าใจเหตุใดป่านนี้นอนแล้วยังไม่ชักสะพานขึ้นอีกสัตว์ อสูรบนกำแพงเมืองอาจบุกมาที่นี่ได้ทุกเมื่อพวกเราจะต้องปกป้องเมืองชั้นในให้ดี ที่สุด ใจเย็นใจเย็นหัวหน้ากองข้ารู้ว่าเจ้าและกองทัพไม่กลัวการสละชีพแต่การสละ ชีพอย่างไร้ความหมายนั้นไม่มีประโยชน์ศาสนจักรยังไม่ถึงช่วงเวลาสุดท้ายเร็วๆนี้ แน่ เขายื่นมือไปปาดฝนบนหน้าผากเจ้าไปรอคำสั่งที่จุดรวมพลดีกว่าหากยา ขับความเย็นหมดแล้วก็ไปขอได้ที่หน่วยพลาธิการ พอได้ยินผู้พิพากษาพูดอย่างนี้อลิเซียถึงได้พบว่าตัวเองกำลังหนาวจนตัว แข็งตั้งแต่ออกจากสนามรบมาทั้งหยาดเหื่องอาและสายฝนก็ชโลมตัวเธอมาตลอด จน เธอแทบจะแข็งเป็นน้าแข็งอยู่รอมร่อใบหน้าก็ถูกลมหนาวเยือกพัดปะทะไปไม่ได้ ขาดเวลานี้เธอสั่นสะท้านไปทั้งร่าง เธอควักถุงหนังแกะออกมาจากกระเป๋าเสื้อตัวในแล้วเขย่าใส่ฝ่ามือแต่กลับ เห็นเพียงน้ำเหนียวเหนียวไหลออกมาดูท่าเม็ดยาคงถูกบดเละไประหว่างทำสงครามแล้ว เธอถอนใจพอเงยหน้าขึ้นก็เห็นยาขับความเย็นเม็ดสีน้ำตาลแดงถูกยื่นมาตรงหน้าเธอ กินของข้าก่อนก็ได้ทักเกอร์ยิ้มให้เธอแล้วค่อยคืนข้าทีหลังอลิเซียไม่เกรงใจรับยาเม็ดนั้นมีแล้วเคี้ยวกลืนลงไปบางทีพวกเราอาจจะ ไม่มีโอกาสได้กินยานี้อีกแล้วก็ได้ ถูกของเจ้าแบบนั้นก็ไม่เลวเหมือนกันทักเกอร์พยักหน้าเห็นด้วยยานี้ รสชาติแย่เต็มทน ทันทีที่พูดจบกลิ่นคาวรุนแรงก็ผุดขึ้นมาจากในท้องอลิเซียสนามรบที่เต็มไป ด้วยซากศพยังไม่ส่งกลิ่นเห็นชวนคลื่นไส้ขนาดนี้ เธอรู้สึกราวกับสิ่งที่กินลงไปไม่ใช้ยา ทว่าเป็นส่วนผสมของเลือดและเนื้อที่ เน่าเปื่อยมานานความรู้สึกเมื่อยและชาอย่างรุนแรงแผ่กระจายจากท้องไปทั่วตัว ความหนาวพลันสลายไปในพริบตาจากนั้นกระแสความอบอุ่นก็ไหลไปตามเส้นเลือด อุณหภูมิร่างกายค่อยๆกลับมาเป็นปกติเหื่องอาที่จับตัวเป็นน้าแข็งเริ่มไหลได้ไอสีขาว ลอยขึ้นมาจากศีรษะเทอีกนิ้วเท่าที่หนาวชากลับมามีความรู้สึกอีกครั้ง แต่ต้องไม่ใช้วันนี้เมื่อเห็นเธอก้อนยาขับความเย็นแล้วผู้พิพากษาก็โบกมือ ว่ากองกำลังอายสิทธิ์กำลังเดินทางมาจากมหาวิหารแล้วสัตว์อสูรข้ามประตูทิศ เหนือมาไม่ได้หรอกเจ้าพาคนของเจ้าไปที่จุดรวมพลดีกว่าแล้วอย่าลืมตรวจดูยาของ พวกเขาด้วยเล่าอย่าให้เป็นเหมือนเจ้าพอจะใช้ถึงรู้ว่าไม่มี กองกำลังอายสิทธิ์กองกำลังที่ล้ำเลิศที่สุดของศาสนจักรอลิเซียได้ยินชะอุมานานแต่ไม่เคยเห็นกับตาสักครั้งแต่ว่าต่อให้กองกำลัง อายสิทธิ์แข็งแกร่งตามที่เล่าลือจริงๆอย่างไรเสียก็เป็นแค่มนุษย์ด้วยร่างกายของ มนุษย์ต่อให้ฝึกหนักอย่างไรก็ไม่สามารถเอาชนะพันธุ์ผสมกลุ่มใหญ่ได้ง่ายๆหรอก แต่ว่าในเมื่อผู้พิพากษาพูดแบบนี้ เธอก็ได้แต่นำทหารสิบเอ็ดคนของเธอ ออกไปจากประตูทิศเหนือเดินทางไปยังจุดรวมพลทางตะวันตก ที่นี่มีทหารพิพากษาหลายร้อยคนมาชุมนุมกันอยู่แล้วพวกเขายืนกระจัดกระจายอยู่กลางสายฝนปล่อยให้หยาดฝนไหลอาบหน้าบางคนถึงกระทั่งนั่งกับพื้น อย่างเฉยชามีเพียงคนส่วนน้อยเท่านั้นที่ยังยืนเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบรอ ประจันหน้ากับศัตรูที่อาจปรากฏกายขึ้นได้ทุกเมื่อ หากเป็นเมื่อหลายวันก่อนอลิเซียจะต้องลุกขึ้นมาตวาดด่าพวกเขาแน่นอน ทว่าตอนนี้เธอเองก็งุนงงไปหมดเช่นกันเพื่อที่จะสร้างเมืองศักดิ์สิทธิ์ใหม่แห่งนี้ คน จำนวนไม่น้อยได้สังเวยชีวิตไว้ที่นี่หรืออาจบอกได้ว่าอิฐทุกชิ้นของที่นี่ก่อขึ้นด้วย เลือดของเหล่าสาวกและทหารพิพากษา มุกนายกมักพูดเสมอว่าการได้ครอบครองเฮอร์มิสก็เท่ากับได้ครอบครอง อาณาจักรของพระเจ้าบนโลกมนุษย์ ทว่าวันนี้ดูเหมือนอาณาจักรของพระเจ้าจะตกอยู่ในน้ำมือปีศาจเสียแล้ว สัตว์อสูรมาแล้วมีคนตะโกนเตรียมตั้งรับอลิเซียกระตุ้นความฮึกเหิมขึ้นมาชูดาบจ้องเงาดำบนท้องฟ้าที่กำลังเคลื่อนที่ เข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วตะโกนเสียงดังเพื่อเฮอร์มิส เพื่อเฮอร์มิส